วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็น แต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ หลงตัวรู้ กูไม่กลับ เมื่อก่อนฉันก็ยังไม่เข้าใจ ต่อธรรมละวางแบบจริงจังอะไร เรียกว่ายังถอยไม่สุดทาง ยังวางแบบยึดอยู่ในกรอบ ถูกตัวรู้มันขังเอาไว้แบบแน่นหนา ซึ่งไม่เคยรู้เห็น ตัวธรรมชาติเดิมแท้ของจิตฉันเองเลย เพราะวันๆมันมองเห็นรู้แต่มายาธรรมในตำรา ที่บันทึกเอาไว้ในหัวนี่แหละ เรียกว่าถูกบดบังจนมิด รู้ยังไง มันก็ไม่เป็นอิสระ ไม่เคยจะว่างสักที เพราะในความคิดมันคอยจะเอาตัวรู้เก่าๆนั่นแหละ ขึ้นมาเทียบ หาถูกหาผิด หาจริง หาไม่จริง เรียกว่าเอามายาธรรมแบบคู่คู่ มาแบกเอาไว้อย่างไม่รู้ตัวเองเลย พอสะสมไว้มากๆแบบนี้ที่เขาเรียกว่ารู้มาก มันมีกิเลส มันชอบอยากจะแสดงตัวรู้ ว่าฉันเก่ง นี่แหละ อาการที่ว่าวางเฉย หรือช่างหัวมัน ไม่เกิดขึ้นเลยในตอนนั้น มีแต่ความอยากโอ้อวดตัวรู้เท่านั้นเอง นั่นแหละ ที่เรียกว่าอาการยึด อาการหลง มันเล่นงานฉันอยู่ เคยได้ฟังบันทึกธรรมของหลวงปู่เจี๊ยะเหมือนกัน แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจ ยังไม่เห็นตัวธรรมชาติเดิมแท้ของฉันอยู่ดี ได้แต่สงสัย ว่าเอ๊ะทำไมปริยัติธรรมเก้าประโยค ถึงยังไม่พอแดกถึงยังเอาตัวไม่รอด ตามความเข้าใจของหลวงปู่เจี๊ยะ แต่ในความคิดของฉัน มันบอกว่า กว่าจะเรียนรู้มาถึงขั้นนี้ ในคำว่าปริยัติธรรมเก้าประโยค มันยากมาก แล้วทำไม มันถึงยังเอาตัวเองไม่รอด มาช่วงหลังๆ ที่ฉันก็ฝึกจิตไปเรื่อยๆจนเห็นจิตใจของตัวเอง ที่ไปพ้นอาการยึดในมายานี่แหละ ที่สมมุติว่า ตัวธรรมชาติของจิตเดิมแท้ นั่นแหละ มันถึงได้วางตัวรู้ จนสิ้นความยึดถือได้ จนทะลุออกมาจากกรงขังเป็นอิสระได้ โดยความอิสระจริงๆนั้น มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ฉันกำลังกล่าวสื่อสารนี้เลยนะ มันต้องรู้เอง เห็นเอง ถึงจะเข้าใจได้ เพราะในตามความหมายตามแผนที่เดินทาง ความว่างกับความอิสระ มันคือหนึ่งเดียวกัน ถ้าเข้าใจได้ ไปพ้นความคิด ชนิดที่มีการแบ่งแยกได้ ย่อมไม่เหลือ สิ่งที่เหมือนหรือแตกต่างให้ยึดถือเลย อาจจะกล่าวว่า อยู่เหนือมายาสมมุติก็ได้ แต่เมื่อถอยหลัง จนสุดทางในความเข้าใจของฉัน ทีนี้แหละ มันข้ามไปหมดเลย ในธรรมชาติของจิตเดิมแท้ก่อนการคิด มันจึงไม่ต้องมีอะไรต้องให้เป็นอะไร และมันก็ไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อน ไม่มีชื่อ หรือความหมายใดๆ ในตัวจิตเดิมแท้มาก่อนเลย ฉันจึงมีคำพูด ที่ใช้นำทางมากล่าวแสดงเอาไว้ว่า มันพลาดบ้าง มันไม่เกี่ยวบ้าง ตอแหลบ้าง ขำขำบ้าง นั่นแหละ มันไม่เคยจะมีอะไรตรงกับตัวธรรมชาติอะไรมาก่อนเลย แม้แต่ตัวธรรมชาติเองมันก็ไม่เคยเกิดขึ้น ตัวรู้พวกนี้ มันต้องพิสูจน์ มันถึงจะแจ้ง มันถึงจะทะลุออกมาจากกรงขังทางความคิดได้ ใครสามารถพิสูจน์ได้ ยอมจะเข้าใจความหมายที่ว่ารู้อย่างเงียบกริบ ได้แบบชนิด ไม่เหลืออะไรให้สงสัยอะไรอีกเลย เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี